ไม่ให้เงินไทยไหลออกไปต่างประเทศนะครับ
อืม
ก็เลยขุดใช้เอง
ก็ คุณใช้เองในประเทศไทย
ขุดใช้เองจะไม่ต้องนำเข้าแต่ข้อมูลของกระทรวงพลังงานเองนะ
ครับ
ปี 55 เลยนะครับ ปี 55 เดือนพฤศจิกาเดือนเดียวเนี่ยเราส่งออกน้ำมันไป 1.6 ล้านบาร์เรล
เอาอย่างนี้ก็โกหกผมแล้วที่บอกว่า
อืม อืม
ขุดใช้เองเนี่ย
เนี่ยตัวเลขผมมีตัวเลข
อ่าอ่า ครับ
ขึ้นจอนะบางแปลงนะครับบางแปลงเราส่งออก
อืม
100% เลย
ครับ
อย่างยูงทองทานตะวันเนี่ย 100% บัวหลวง
อืม
100% ส่งออกนะครับ
อืม
อืม
แล้วที่สงขลาเนี่ยนะส่งออก 66% มั่ง 92% มั่ง
ครับใช้ในเมืองไทยนิดเดียวเอง
นะ ใช่มั้งใช่
อืม
เฉพาะแปลงที่ผมเอ่ยมานะ
ครับ
นี่เป็นข้อมูลของกระทรวงพลังงานเอง
ครับ
วันก่อนกระทรวงพลังงานไปตอบที่กรรมการสิทธิ์ผมก็เปิดให้เขาดูเว็บไซต์
ใครเป็นรัฐมนตรีอยู่
ก็ข้าราชการไปตอบนะ
อ๋อฮะ
ข้าราชการไปตอบ
ครับ
เขาก็เปิดผมก็เปิดเว็บไซต์ให้เขาดู
ครับ
เขาตกใจมากเลยนะเขาบอกผมไม่เคยเห็นไอ้ตัวนี้
อืม อืม
นะสงสัยจะผิดสงสัยจะผิดข้อมูลหน่วยผิด
อ๋อไอ้ข้าราชการกระทรวงพลังงานไม่เคยรู้ข้อมูลตัวนี้เลยโอ
ไม่เคยเห็นเป็นข้อมูลขอ้งกระทรวง
อืม
ประเทศไทย
ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะเปิดกันได้เลย
ครับ ครับ
สดๆ
อืม
นะครับเนี่ยครับมันเป็นปัญหา
อืม
ในช่วงของสถาบันสหสวรรษนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมกันในช่วง วันเสาร์ที่ 16 มีนาคมนะครับ 2556 เวลา 17 นาฬิกา ก็สถานที่เป็นอนุสรณ์สถาน 14 ตุลา 4 แยกคอกวัว ก็อยากจะให้อาจารย์วุฒิพงศ์ได้ ชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า
ครับ
กิจกรรมเป็นเรื่องอะไรยังไงครับ
ครับ ก็ ขออนุญาตก่อนที่จะถึงวันที่ 16 มีนานะครับที่เราทำมาก็
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือ 16 กุมภาก็ได้ไปกับทีมของอาจารย์อธิวัฒน์ใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อ 16 กุมภาก็คือ
ที่
ตัว ที่ทำไว้ก็คือ
คราวที่แล้ว
16 กุมภา 5 โมงเย็นอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาที่เดิม
ใช่ อะไร
ก็เลื่อน
อันนั้นถูกยกเลิกไปเพื่อไปที่ระยองกับตราด
ถูกยกเลิกไป เพื่อไปที่ระยองกับตราดนะฮะ
ที่ท่านผู้ชม ของ 13 สยามไทยก็คงเห็นแล้วนะครับ
ก็ ยังเป็นหัวข้อเดิมแต่ว่าวันที่เดิมวันเสาร์เหมือนเดิมเปลี่ยนเดือน
เป็นเดือนใช่ครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ วันนั้นก็ได้ไปที่ระยองกับตราดเมื่อ 16 กุมภาที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนี้ก็กิจกรรมก็ค่อนข้างจะชุกอะครับนอกจากรายการเวทีแบบที่วันนี้เราคุยกันนะครับก็มีเราก็เดินสายเพราะช่วงนี้ที่เคยเรียนอาจารย์อธิวัฒน์ไว้ก็คือว่าเราต้องการที่จะสร้างเครือข่าย
ฮะ อืม
เพื่อที่จะสร้างมวลชนแล้วก็ออกมาเนี่ยเพื่อกดดันให้ทวงคืนสมบัติของประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ทำอยู่ประมาณหลายรายการด้วยกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดเลยก็จะไปที่พิษณุโลกนะครับ
ครับ
ก็ด้วยความอนุเคราะห์ของอาจารย์สมชายวงเวทนะครับแล้วก็คุณสมหญิงเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็จัดให้เป็นเสวนาก็ไม่ใหญ่นักนะครับก็คงสักประมาณคนสักร้อยกว่าคน
ครับ
นะครับที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือที่พิษณุโลกนะครับใกล้กับสถานีสนามกีฬาจังหวัดพิษณุโลก
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยขอถือโอกาสขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในจังหวัด
ภาคเหนือตอนล่าง
จะ ใช่ครับพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอะไรพวกนี้ครับละแวกนั้นถ้า
สุโขทัยพิจิตรกำแพงเพชร ครับ นครสวรรค์
ได้พอที่จะขับรถถึงนะครับสักประมาณสัก100
อือฮึ
กิโลอะไรอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็พอเรากลับจากพิษณุโลกปั๊บ ค่ำ วันถัดมา 24 กับ 25 ทางสนามหลวงก็มี เขามีสัปดาห์อะไรพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
มาฆบูชานะครับ
ครับ
อันนี้ก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อวินัย พระวินัยหลวงพ่อปฏิจจะ
ครับครับ
ก็จะมีเต็นท์มีซุ้มนะฮะมีเต็นท์ของท่านแล้วท่านก็บอกว่าให้เราไปช่วยแจกหนังสือและพูดคุยกับ
อืม
พ่อแม่พี่น้องตอนช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับของวันก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่
ครับ
24 แล้วก็ วันจันทร์ที่ 25 ซึ่งเป็นวันมาฆบูชานะครับ
ครับ
กุมภาพันธ์ ที่สนามหลวง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็วันที่ศุกร์ที่ 8 และเสาร์ที่ 9 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนะครับเราก็จะไปเดินสายที่อีสาน
อืม
นะครับอันนี้ก็ได้ ความอนุเคราะห์จากอาจารย์นิยมป้องคำสิงห์นะครับอาจารย์ปรีติชาทุมเทียงแล้วก็อาจารย์ธีรนันท์อยู่ที่ขอนแก่น
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ที่น่ารักมากก็คือเรามีเสื้อแดงที่ผมเคยเรียนนะฮะกำนันเจตจำรูนนะครับซึ่งก็เป็น
<laughs> ครับ กำลัง
แกนนำของเสื้อแดงใน 20 จังหวัดทางอีสานเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยเชื่อมต่อให้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีทั้งพี่น้องทั้งเสื้อเหลืองเสื้อฟ้าเสื้อแดงเสื้อหลากสีอะไรทุกสีนะครับ
อืม ครับ
ก็ แผนก็คิดว่าคงจะไปสัก 3-4 จังหวัดอาจจะเป็นโคราชขอนแก่น นครพนมมหาสารคามสกลนครอะไรละแวกนั้นอันนี้เดี๋ยวจะทางอาจารย์นิยมเขาคงจะแจ้งมาอีกทีว่าเป็นไง
ครับ
แล้วก็ 16 มีนาที่เมื่อกี้ได้เรียนแล้วนะครับก็คือที่
ครับ
สี่แยกคอกวัวซึ่งเราก็ทำกันเดือนละครั้งนะครับมาโดยตลอดก็ที่อนุสรณ์สถาน
อืม
14 ตุลานะครับ
ครับ
ก็เริ่มประมาณ 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็ลากยาวไปถึง 3-4 ทุ่มนะครับอันนั้นก็เป็นที่ทางกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ พอพ้นนั่นก็สิ้นเดือนนะครับก็คือวันศุกร์ที่ 29 มีนาวันเสาร์ที่ 30 มีนาแล้วก็วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมเราก็จะลงทางใต้อันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากทางคุณวิทยาชัยชนะศัตรูนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็คุณสมชายแล้วก็ มีคุณที่ทางใต้นี่ก็น่ารักอีกนะครับกลุ่มนี้อยู่ที่สุราษฎร์
ครับ
แล้วก็มีที่มาร่วมด้วยก็มีคนหนึ่งชื่อคุณรินอันนี้ก็เป็นเสื้อแดงแบบแดงจ๋าเลย
โอ
แดงแจ๊ดก็จะมาช่วย
้
ทำงานให้เราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งก็ที่อย่างที่เคยเรียนนะฮะม็อบเราไม่ได้ใหญ่เหมือนม็อบเสอ้ายหรือม็อบพันธมิตรแต่ว่า
อืม อืม
ส่วนที่เราสามารถโม้ได้อะภูมิใจได้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นการคละสีได้จริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็นี้ก็จะไปที่สุราษฎร์แล้วก็อาจจะผ่านประจวบเพชรบุรีอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ท้ายสุดก็คือ ที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลเนี่ย ก็มีคุณติ่งนะครับคุณกัมปนาทและคลังทองแล้วก็คุณหนุ่ยคุณอินทวาคลังทองก็ช่วยจัดเวทีให้
ครับ ครับ
ก็คงไปทีนึง 20-30 คนเวทีเล็กๆตามชุมชน
อืม ตามชุมชนไป
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้รบกวนเขาเท่าไหร่เพราะเขาคงยุ่งเรื่อง
เขาหาเสียงกทมอยู่
เลือกตั้งกทมก็ ใช่ครับก็เลยตอนนี้ก็สิ่งที่อยากจะ ขอความอนุเคราะห์จาก ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับถ้าสมมุติพอจะช่วยสถาบันสหสวรรษได้เนี่ยในเรื่องของโครงข่ายก็จะขอบพระคุณมากเลย
ครับ
ตอนนี้เราก็อยากได้ที่ซึ่งเราสามารถเดินสายและไปคุยจะกลุ่มเล็ก 30-40 คนก็ได้หรือ 100-200 คนเนี่ย
อืม
ก็จัดเสวนาให้ก็ได้นะครับตามแต่สะดวกเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้ที่ยังขาดอยู่ก็คือทางภาคเหนือตอนบนทางเชียงใหม่เชียงราย ลำปางอะไรละแวกนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง ภาคตะวันออก ระยองจันทบุรีชลบุรีตราดแต่ก็รู้สึกมีพ่อแม่พี่น้องที่วันนั้นมาร่วมที่ตราดก็บอกว่าจะช่วยเดี๋ยวจะช่วยจัดเวทีให้
ครับ ครับ
แล้วก็ทางกรุงเทพกับปริมณฑลโดยเฉพาะยิ่งพวกปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการฉะเชิงเทราอะไรละแวกนี้นะครับอันนี้ก็เลยขออนุญาตใช้เวลานิดหนึ่งเพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์นะครับ
อือฮึ ครับ
จากท่านผู้ชมและผู้ฟังที่สามารถที่จะช่วย กิจกรรมของทางสถาบันนะครับถ้าท่านช่วย เชื่อมต่อหรือว่าช่วยจัดเวทีให้เราเนี่ยเราก็ยินดีแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจส่วนหนึ่งของการรณรงค์นะฮะซึ่งหวังว่าท้ายสุดเป้าของเราก็คือต้องดึงคนให้ลงบนท้องถนนได้
ครับ
200,000 คนวันใดวันหนึ่งเพื่อที่จะสร้างปาฏิหาริย์ทางการเมืองเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็ ขับเคลื่อนไปต่อ
ครับ
นะครับในส่วนของการหาข้อมูลมาสนับสนุนต้องถามอาจารย์ประสาทแล้วว่า ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ที่เราแย้งกับ กรรมาธิการหรือคณะอนุหรือว่ากระทรวงพลังงานเองหรือรัฐบาลเองข้อมูลที่เราได้เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงหรือว่าเราเมคข้อมูลขึ้นมา
ครับ
<laughs> ถามกันตรงๆเลย
ข้อมูลก็ ที่ผมเรียนแล้วก็คือบางส่วนเราได้จากกระทรวงพลังงาน
ได้มาจากเขาเองเลย
ส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่ของกรมเชื้อเพลิงพลังงานของสนพ
ครับ อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันเนี่ยนะ
ครับ
เราข้อมูลของกระทรวงเนี่ยนะแย่อยู่อย่างคือว่าอยู่ในรูปที่เป็น Data
อืม
ไม่ใช่ Information
ครับ
นะไม่ได้ทำให้เข้าใจได้ง่ายไม่เป็นกราฟไม่เป็นอะไรเนี่ย
นะฮะ
เขาจะดูขึ้นลงได้สะดวก
คือถ้าตาสีตาสาดูนี่หมดสิทธิ์เลย
ถึงใครก็ตามดูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย
ต้องเอาข้อมูลมาแปลง
อ่า
ให้มันจัดระบบจัดระเบียบ
คือแปลจากไทยเป็นไทยอีกทีหนึ่งอืม
ครับเอาข้อมูลมาทำเป็นตัวเลขทำกราฟทำอะไรเนี่ยนะหาเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
ถึงจะเห็น
ใช่
อืม
นะนั่นคือข้อมูลของกระทรวงเองอีกส่วนหนึ่งนะอินเทอร์เน็ตของต่างประเทศคือมีเยอะแยะเลย
ครับ โอ้
ขององค์กรระหว่างประเทศของ
มาเปรียบเทียบกันเลย
ครับของรัฐบาลเยอรมันของ EIA ของ
ครับ
องค์กรที่เขาค้าน้ำมันก็มีเยอะแยะไปหมด
อืม
นะซึ่งโลกมันถึงทั้งหมดแล้ว
คือเปรียบเทียบจนรู้เลยว่าราคาน้ำมันของแต่ละประเทศนี่
จนรู้เลย นะ
ครับเป็นยังไง
ราคาเท่าไหร่เป็นยังไง
ครับ
แล้วก็
อืม
ตัวเลขเมื่อสักครู่ก็ได้มาจากเวลาเราเข้าไปก็ตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
ที่น่าสนใจและอยากจะเพิ่ม จากที่อาจารย์ประสาทพูดก็คือ บางทีเนี่ยไอ้เรื่องพลังงานของเราข้อมูลที่ให้มันเหมือนกับบางทีนะฮะคนที่เข้าไปทำการวิจัยมีเหมือนกับมันเจตนาจะทำให้มันซับซ้อนเกินความจำเป็น <laughs> เรื่องเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวบางทีก็ใช้นิยามอย่างนี้เดี๋ยวก็อีกพอ
อืม
อีก3ตารางต่อมาก็ใช้นิยามอีกแบบนึงอะไรแบบนี้ซึ่งมันสร้างความสับสนโดยไม่จำเป็นนะ
ครับ ครับ
เขา
ครับ
เหมือน
ทำให้มึนไง
ทำให้มึน
เหมือน
ทำให้มึนแล้วก็ปล้นเลย
ทำให้มึน
เหมือน
<laughs> อย่างนี้
แล้วก็
เหมือน
นะ
เหมือนเล่านิทานผีหลอกใช่ไหมฮะคือความเป็นจริงไม่เห็นอะ
ไป
จินตนาการขึ้นมาเลยให้มัน
ครับ
ไปไปมามาไอ้ข้อมูลที่เข้าใจง่ายกลายเป็นข้อมูลจากต่างประเทศมากกว่ากลายเป็นว่า
ครับ ครับ
อย่างข้อมูลที่ผมเตรียมมาเนี่ยนะ
พวกนี้เขาเรียบเรียงดีกว่า
ครับ
เป็นข้อมูลของบริษัทเชฟรอนเลย
อืม
ที่อยู่ประเทศไทยเลยนะเขาเขียนนี่ทั้งรูปทั้งกราฟ
ครับ เชฟรอนเขาเขียนเองเลย
เขาเขียนเองเลยนี่นะ
อืม
เขาบอกว่าน้ำมันส่วนหนึ่งนี่นะเขาขุดได้เนี่ยนะวันละ100,000 บาร์เรลต่อวัน
100,000 บาร์เรลต่อวัน
100,000 บาร์เรล
อืม
ครับ
ได้มีการจำหน่ายไปยังโรงกลั่นในประเทศเช่นไทยออยล์บางจากประมาณ 40,000 บาร์เรล
อืม
อืม
และอีก 60,000 ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะ
ครับ
ส่งไปตลาดต่างประเทศ
อืมส่งไปกลางทะเล
ไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศเลย
อืม
ต่างประเทศไปไหนก็แล้วแต่เขาอะนะ
อืม ครับไปกลางทะเลแล้วกลับมาใหม่ก็ได้ไม่ว่ากัน
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs>
อืม
เพื่อหลีกเลี่ยงอะไรก็ว่า
ครับ
อืม
ไปนะ
อืมแต่ส่งออกต่างประเทศแน่นอนเลย
นี่ครับ ส่งออก
60,000 บาร์เรลต่อวัน
60,000 บาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะอย่างของแหล่งในประเทศไทยเนี่ยอ่าวไทยเองเนี่ยนะ
อืม
เมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าของอย่างสงขลาเนี่ย
ครับ
66-96% ส่งออก
ส่งออก
นะบางแหล่งส่งออก
อืม
100% มีอยู่
อืม
4แปลงที่ส่งออก 100%
ครับ
ทีนี้เราก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคุณบอกว่าจะเอามาใช้ภายในประเทศน้ำมันไม่
อืม
อืม
พอแล้วคุณส่งออกทำไม
อืม
ครับ
เขาก็บอกว่าน้ำมันในประเทศไทยไม่ได้มาตรฐาน โรงกลั่นรับไม่ได้
อ๋อ อ๋อน้ำมันในประเทศไทยไม่ได้
อืม
เขาอ้างอย่างนั้นนะอ้างต้องส่งไปกลั่นที่เกาหลีมั่ง
มาตรฐาน ครับ อืม
สหรัฐอเมริกามั่ง
อืม
อืม
ผมก็แย้งว่าเอ๊ะถ้ามันมีกำมะถันสูงมันก็ควรจะส่งไปทั้งหมดสิ
ครับ
อืม
ทำไมส่งไปครึ่งเดียวบ้าง 60% บ้างแล้วอีกส่วนหนึ่ง
อืมอืม
อืม
ทำไมมันกลั่นได้ <laughs> อีกส่วนหนึ่งกลั่นไม่ได้เอ๊ะมันแปลกๆนะ
ครับ เอออ่า
<laughs> เขาก็ตอบไม่ได้
ครับ
เออ
เขาก็ตอบไม่ได้
ฮะ
ไอ้ที่ทราบมาค่อนข้างจะ confirm นะครับก็คือว่าไอ้น้ำมัน ด้านหนึ่งเรา import เข้ามา
อืม
เพราะว่าเราก็จะใช้น้ำมัน low grade
ครับ
ไอ้ส่วนที่ส่งออกอ่ะเพราะมันดีเกินไปมันได้ราคาดีเพราะฉะนั้นจะมาขายที่ไอ้ราคาปกติก็ไม่ควร
อ๋อที่ไทยเราใช้ก็น้ำมัน
ใช่ครับ อ่า
อ่าเกรด
คือ
บีละ
ตอนใช่ครับคือไม่คือไอ้น้ำมันขั้นสุดท้ายอ่ะอาจไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้อาจารย์ช่วย
เกรดเอส่งไปให้เขา ครับ
แย้งด้วยนะครับถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันส่วนหนึ่งที่เราได้เนี่ย มันไม่ใช่ crude แต่มันเป็นเขาเรียก condensate
ฮะ condensate
อืม
crude เนี่ยมันคือออกมาจากไอ้บ่อน้ำมัน
ใช่ ฮะฮะ
condensate เนี่ยมันออกมาจากบ่อก๊าซ
ครับ
ซึ่งมันเป็นก๊าซแต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นของเหลว
ซึ่งเป็นของเหลวอยู่
ไอ้ของเหลวตัวเนี้ยไปไปมามามันดีกว่าน้ำมันดิบที่เรียกว่า crude ซะอีกคุณภาพ
ครับ
อืม
มันดีกว่า เพราะว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรโอ้สีมันจะใสเกือบ
อืม คือ ครับ
จะเป็นน้ำมันที่ขาย
เกือบเกือบ
ครับ
ที่ปั๊มได้แล้วอะ
เอาง่ายๆเอาผ้าขาวมาแล้วก็เทกรองลงไปอาจจะเติมได้เลยใช่ไหมฮะประมาณนั้นอ่า
เอามากรอง แต่ อาจจะเติมได้เลยดีดีมาก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ใครๆก็อยากได้เพราะฉะนั้นเขาก็ไปทำราคาที่เมืองนอก
อ่า ครับ อืม
และนี่คือสาเหตุว่าทำไมไอ้100,000 บาร์เรลตัวนี้เนี่ย
ถึงส่งออก
ถึงส่งออกบางส่วนนะครับครับ
ครับ ครับ
นั่นก็คือข้อมูลหนึ่งซึ่งจริงฮะถูกต้องแต่อีกข้อมูลที่ผมพูดเมื่อกี้เป็นน้ำมันดิบนะ
ครับ น้ำมันดิบ
เขาก็ส่งออก
อืม
อืม
<laughs> เฉพาะน้ำมันดิบที่ส่งออกเนี่ยปีประมาณ 53,000 ล้าน
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยปี 55 53,000 ล้าน
อืม
ครับ
และนอกจากส่งน้ำมันดิบออกแล้วนะครับตอนนี้เราส่งน้ำมันสำเร็จรูปออกด้วย
อืม
ปีประมาณ 400,000 กว่าล้าน
ครับ
นะสินค้าอันดับ3ที่เราส่งออกอันดับ3ของประเทศไทยอันดับ1คือรถยนต์
ครับ
อันดับ 2คือคอมพิวเตอร์
อืม
อืม
อันดับ3คือน้ำมันสำเร็จรูป
น้ำมันสำเร็จรูป
นะไอ้
อืม
อืม
พวกข้าวพวกยางพารานี่
<laughs> ข้าวยางพาราเลย
ไม่
อยู่
ที่
ต้องพูดถึง
ท้ายเลยไม่ต้องพูดถึงเลย
ไปหมดแล้ว
ไม่ต้องพูดถึงวันนั้น
เดี๋ยวนี้ไปหมดแล้ว
ครับนี่ประเทศไทยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
ครับ
อ่า
นะแล้วก็ชาวบ้านก็ตามข้อมูลพวกนี้ไม่ทัน
อ๋อ พอๆกับที่เขาบอกว่าซื้อทุเรียนมาจากสิงคโปร์น่ะ
อืม
ผมไม่รู้เขาปลูกตรงไหนสิงคโปร์มีสวนทุเรียนตรงไหน
<laughs>
อ่า <laughs> เหมือนกัน
ลำไยที่ฮ่องกงนะครับ
ลำไยฮ่องกง
ถูกกว่าลำไยที่กรุงเทพ
ครับ
อืม
<laughs> ก็นี่เหตุผลที่ว่า
ใช่ใช่
ครับ
ทำไมพลังงานถึงบอกว่ามันไม่พอ
ครับ
อืม
ทำไมต้องสำรองทำไมต้องสำรองเยอะเหมือนที่อาจารย์พุทธิพงศ์ว่าทำไมสำรองถึงระดับ
อืม อืม
20-30% ขนาดนั้น
อืม
ไม่เข้าใจ
ซึ่งตอนนั้นนะ
ซึ่งสำรองจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ไฟฟ้านะวกกัน
เออ
ครับ
ที่ไฟฟ้าปี
อืม
38นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเช็คตัวเลขได้นะครับเรามีสำรองแค่ 8% นะ
ใช่ใช่
อืม
เรายังบริหารได้เลย
ตอนนั้นมันยังไม่มีห้างสรรพสินค้าเยอะมั้ง
คือตอนนั้นเศรษฐกิจเราโตแล้วโรงไฟฟ้าเราสร้างไม่ทัน
ยังไม่ ครับ
พอสร้างไม่ทัน มันก็เลยบริหาร 8% ที่เหลือนะสำรองที่เหลือใน
อืม
reserve เนี่ยนะได้บริหารได้ไม่มีปัญหาเลยแล้วคนก็มาช่วยกันลดอีกต่างหาก
ครับ ครับ อืม
นะแต่พอสร้างเสร็จปุ๊บ